สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวเนาะครับเนาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าครับที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยเนาะครับเนาะ พร้อมกับน้องหลามาเกาลูกเคียงงัวให้เช่นเคยครับมื้อนี้ สวัสดีครับ โอ้ มื้อนี้ได้เกาสร้างบ่ เกาสร้างหรือเกาอูฐมันใหญ่มันสูงแท้เนาะ พี่น้องเบิ่งนะครับได้งัวมื้อนี้ร้อยเจ็ดสิบด้วยครับ วัววันนี้ร้อยเจ็ดสิบ ความใหญ่ความยาวปานรถบาทปานรถไฟเนาะครับเนาะ แดงดีแดงเข้มเป็นงัวท้องนะครับเด้อ น้องลูกเกดท้องที่สองในท้องนะครับเด้อท้องกับหยางท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ สำหรับพี่น้องท่านใด ที่ต้องการหางัวโครงสร้างใหญ่ๆ โครงสร้างใหญ่ๆเลิกๆยาวๆ มื้อนี้อย่าพลาดทั้งประการทั้งปวงนะครับเนาะน้องลูกน้องลูกเกดครับ คุณคุณเชื่อพร้อมนะครับเนาะ
มันยืนงามอยู่แล้ว
คุณเชื่องพร้อมครับท้องที่สองในท้องนะครับเด้อท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง หลังตรง ท้ายสูงร้อยเจ็ดสิบ
แม่นบ่มันสูงกว่านั้น
แม่นสูงกว่านั้นบ่น้องล่ะ
สูงดิ
เอ้า ร้อยเจ็ดสิบมีให้เห็นน่ะ ย่างขามไปขามพุ่นเบิ่งวันนี้ เป็นจังได เสียมิดบ่คน คนเสียเลยครับ เสียมิดเสียแบบบ่ได้ยกกล้องยกบ่ได้หยังเลยครับเสียโดยปริยาย เอาเด้อครับเด้อไผมักงัวใหญ่งัวยักษ์งัวความสูงร้อยเจ็ดสิบความยาวปานรถไฟ ที่สำคัญนิสัยคุ้นเชื่องนะครับเด้อ นิสัยคุ้นเชื่องนี่ครับจับได้บายได้เด้อครับเด้อนี่เอา คำไว้ลูกคำไว้เออ คำคำเอาค้างคำไว้อืม บอกง่าย นี่ครับเฮาสินำมาเปิดให้พี่ให้น้องได้จับได้จองนะครับเนาะ น้องลูกเกดท้องที่สองในท้องท้องได้สองเดือนรับประกันท้องอุลตราซาวด์เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ คะแนนอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อกะบ่แพงบ่ถือกำลังพอดีนะครับเนาะสำหรับงัวที่ใหญ่ที่ยาว ที่หนาที่เลือกความสูงร้อยเจ็ดสิบยังสดยังสาวเด้อพี่น้องเด้อผมบอกว่าตัวนี้ ยังสดยังสาว ที่สำคัญแดงแดงดีแดงเดือดนะครับเนาะ <coughs> อันนี้ให้พ่อเบิ่ง มาให้เบิ่งหน้าเบิ่ง หน้าเพิ่นที่มีแซมในจักหน่อยเด้อครับเด้อนี่ ขนแซม ตัวนี้บ่มีปัญหาครับแซมบ่แม่นด่างเนาะครับเนาะ หนาแซมนิดนึงครับ บ่แม่นด่างนะครับเด้อตัวนี้ สำหรับพี่น้องท่านใด อยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะคะแนนหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันอีสานส่งให้ฟรีครับ <coughs> หรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับพิกัดบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพายางไลเบิ่งเนาะครับเนาะ ดึงคนไปตรงๆเมืองหลาทั้งคน ไปลูกไป เออยืนตรงๆยืนตรงๆอืม นี่แต่ละพี่น้องความใหญ่ความหนาความเลิกเพิ่น จัดขาก็ได้ตัวนี้โอ้ อู้ใหญ่อีหลี สูง สูงใหญ่เลิกเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเปรียบเทียบกับงวดตัวอื่นก็ได้ครับ คนละโยนครับ น้องลูกเกดเนาะครับเนาะ น้องลูกเกดท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบวก ที่สำคัญ คุ้นเชื่องอีกต่างหากพี่น้องนี่มาเบิ่งท้ายครับบัดนี้ เบิ่งท้าย
เอามาเลย
พี่ครับคน นึกว่าเสียไปใส่แต่แท้มาเกางัวอยู่ข้างพี่ คนกับงัว คนละโยนกันเลย นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งท้ายมันครับ หางบ่แม่นกกหางน้อยเด้อครับกกหางใหญ่ หางลากสนเนาะครับเนาะ จิ้มดำนมดีซีเต้าบ่ นมซีเต้าเด้อพี่น้องเด้อ นมดีซีเต้าเกา นี่ครับ ถามว่ามาขางนี่มันสิย้อนแสงอะนะครับก็เลย บ่ค่อยได้เน้นมาขางนี้ปานใดมันสิแนมบ่ชัดเจนแต่ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งเพื่อความชัดเจนเนาะครับเนาะ วันนี้ <coughs> สูงใหญ่ยาวอีหลีพี่น้องหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อทอง เค เอฟ สามหนึ่ง สองเดือนรับประกันทองอุลตราซาวด์ให้เรียบร้อย รับประกันตำหนิ กระดูกสุดกระดูกขางบ่มีครับ หน้าด่างหางดอกบ่มีครับ มองนี้นี่ที่ว่ามันแซมนี่มันบ่แม่นด่างเด้อพี่น้องเด้อมันแซมขาวครับนี่ แซมขาวนิดหน่อย แต่ว่าถ้า เส้นงวดน้ำกันกับสีหูอยู่เนาะครับเนาะ ก็บ่ยากตรงนี้ ใหญ่ มันสูงกว่าผมครับพี่น้อง <laughs> งัวตัวนี้สูงกว่าผม ผมมีร้อยเจ็ดสิบ เอาน้องละทายให้เบิ่งนะ
อืม มือบัง
สูงบ่
สอง
นี่ขนาด ผมคนบักใหญ่ได้คนร้อยโลผมนี่นี่ บอกคนนี้คนเก่าร้อยโล นี่คุณเชื่องนะครับเนาะ ติ้งหน่องติ้งหน่องได้ ใส่ใส่เท่านั้นมานี่เบิ้ง มานี่มานี่มานี่เบิ้งมายืนเทียบง่วงให้นะ
โอ้ยมันมันสูงกว่าผมดอกหัวตัว ไปจะได้ล่ะ
อย่าไปทางนั้นไปทางนั้นเออเบิ้งเท่านั้นเตี้ยแห้งเนาะถ่ายเอง เอง นี่เลย
อืม ง่วงหรือช้าง
คนเลี้ยง
โอ
ช้างหรือวัว
โอเคเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจับได้เบิดสุคนครับ เข่าดากก็ได้เข่าหนาก็ได้เนาะครับเนาะ <coughs> อ่ะทบทวนกันอีกเทื่อหนึ่งครับ แม่ลูกเกดท้อง KF สามหนึ่ง ความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบวก ความยาวปานรถไฟ ความสวยพี่น้องเบิ่งเลยครับ เบิ่งกันเลย สุดยอด แม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวในคอกในฟาร์มเฮาที่เฮานำเสนอเนาะครับเนาะ ใหญ่จริงสวยจริง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน อีสานทรงฟรีครับ พี่น้องท่านใดสนใจเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า หรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับ บ้านหนองคำ ตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ พี่น้องก็มาเบิ่งมาชมเอาครับ ในคอกในฟาร์มเฮากับพ่อมีได้เบิ่งได้ชมอยู่ คนได้ยื้อครับ เวลาจับนี่ได้ยื้อย่างแบงพูดมั้ย อ้อมหลัง นี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่งหลายๆ อัจฉริยาบท เสียมิตรครับถ้าเข้าไปหันนะ เสียมิตรเลย เอาด้วยครับด้วยฝากช่องครับนะครับ ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปหาวัวงามมาให้พี่ให้น้องได้ชมได้จับได้จอง ในแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะครับเนาะเพื่อพี่น้องสิ บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยครับเด้อ <coughs> ความงามของน้องลูกเกด คุณครับนี่ จับได้บายได้เนาะครับเนาะ
จ้าเดี๋ยวไปส่ง จักหน่อยพุ่นละ จ้าจ้า
นี่เล็บงัว เล็บก็งามนะครับเนาะ
จ้า
หลัง เล็บหางนะครับเด้อเล็บหางเล็บบกีครับ <coughs> พี่น้องเบิ่งทุกอิริยาบถของมันเนาะครับเนาะเพื่อความสบายใจถึงว่าบ่ได้มาเบิ่งกะ ได้เบิ่งกันชัดๆในรูปแบบ YouTube ก็เกือบเป็นสิบนาทีเนาะครับเนาะให้พี่น้องสบายใจมื้อนี้ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหนองคายเนาะครับเนาะก็ส่งเรียบร้อยส่งให้ฮอดแต่เดึกแต่เช้า ขอบพระคุณเป็นอย่างหลายเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทั้งหนองคาย ที่ให้ความไว้วางใจกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ได้มีโอกาสรับใส่เนาะครับเนาะ ของงามๆไปให้เพิ่นอีกหนึ่งตัวครับน้องปานวาดจบที่หนองคาย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเด้อหวังว่าโอกาสหน้าสิได้รับใส่กันใหม่ มื้อนี้ผมกับน้องหลาสิขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ